สุโขทัยวันนี้นำมาให้ท่านพิสูจน์ความอร่อยกันแล้ว นะคะรวมทั้งน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเราด้วยนะคะแหมยิ่งได้ทานกับน้ำจิ้มแล้วคุณจะรู้ว่ามันเข้ากันดีเหลือเกินนะ แล้วเนี่ยมันเป็นนกที่เราคัดตัวเท่าๆกันเลยนะคะ แล้วก็มาหมักเครื่องกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีสมุนไพรไปย่างไฟเนี่ยมันจะหอมมาก แล้วเนื้อไม่เหนียวค่ะ เนื้อนุ่มมากนะรสชาติดี อร่อยมากดูสิใช่ไหมคะนกกระทาหันค่ะ ราชานกที่สุดเด็ด มาให้ท่านพิสูจน์ ความนุ่มของเนื้อนกเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยมานะคะบอกว่ามันลืมไปเลยอะนะคะ ลืมไปเลยค่ะโอ้โหสวรรค์เป็นของเรา ค่ะราชานกกระทา หันเมืองสุโขทัยมาแล้วค่ะ เป็นนกกระทาหันนะคะ เนื้อกริบ
ไม่มันต้องมีกระป๋องด้วยกระ
ป๋องอ่ะ มันยืนเฉยๆแบบนี้ได้ไงเนี่ยนะคะลูก
สะอาดดีว่า